ประเด็นร้อนอีกแล้วค่ะ เอฟเสือใส่เสือน้องแล้ว
ฉากแรกครับ อ่าบอดี้มีขีดจำกัดกับการแต่งตัวแต่งยังไงก็ได้ ใช่แต่งยังไงก็ได้คือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเอง
ล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่แล้วค่ะทุกคน
การแต่งตัวมันต้องแบบไหนก่อน
ล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่แล้วค่ะ
แบบแบบ
ก็เปลี่ยนกันไปเลย
อ๋อยูกิใส่ตัวนั้น
ก็เลยเป็นแม่แม่ครับ
ยูกิใส่เสื้อ
แม่แม่นครับผม
อ่า ก่อน
ได้เวลาทำงานพี่น้องค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อกันใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ้ยอีหลาใส่เสื้อปะปะพูดปะปะก็ใส่เสื้อน้องโอ้ข่อยเมียข่อยเมียน้ำข่อยเมียน้ำข่อยเมียน้ำพี่น้องค่ะ แม่เมื่อย เออ <laughs> สวัสดีค่ะ น่ารักไหมคะ เสื้อใครคะ
เสื้อ ป๊าป๊าไอ้เต้าคนแก่ชื่อ
เสื้อปะไปแต่คนแก่
ส่วนเสื้อหนูก็อยู่กับเขาค่ะ
น่ารักอ่ะหนูใส่นี้ก็น่ารักนะ
หนูก็ชอบอันนี้มันเป็นแบบ oversize ดี
ใช่ไหมเออ ยึดเลยไหม
อุ๊ย
น่ารักค่ะ
ต้องให้เราขึ้นเสียงหนูก่อน
ต้องให้คืนต้องขึ้นเสื้อหนูก่อนเออล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่กับอีหลาแล้วค่ะ ลูกสาวน่ารักมาก นั่นชอบโอ้ สูงหลายพี่น้องค่ะทั้งสูงทั้งจอยนางแบบมากเลย
กินตัวแล้วหอม
กินกินใคร
กิน
เป็นไงบ้าง
กินหอม
หอมหอมด้วยคุย
ห
หอม
ช่วงแรกๆกูเราจะค่อย
เอ้ยค่ะ น่ารักค่ะ เปลี่ยนเสียเลยพี่น้องค่ะพูดนะเอ้ย เพื่อนหอน <laughs> เปลี่ยนเสือขึ้นน้องแล้วค่ะ ค่ะและล่าสุดก็เปลี่ยนเสื้อมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เปลี่ยนเสื้อมาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ทำงานต่อจ้า